นี่คือตัวอย่างศีรษะของนกโดโด้ที่ถูกเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติของมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด ซึ่งถือเป็นตัวอย่างเดียวที่ยังคงหลงเหลือเนื้อเยื่ออ่อนติดอยู่ นั่นหมายความว่าเราอาจฟื้นคืนชีพนกโดโด้ได้ในอนาคต ว่าแต่ทำไมนกโดโด้ถึงได้สูญพันธุ์ไป ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ฝูงกองเรือชาวดัตช์ได้ยกพลขึ้นบกไปบนเกาะร้างแห่งหนึ่งในมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งปัจจุบันก็คือเกาะมอริเชียสครับ ซึ่งลูกเรือชาวดัตช์ก็ได้พบกับสัตว์ป่าแปลกๆมากมาย รวมถึงนกตัวโตที่มีหน้าตาแปลกประหลาด แทนที่จะดูอยู่เฉยๆ พวกเขากลับจัดการนกเหล่านี้และกินมัน แต่รสชาติกลับแย่กว่าที่คิด ดังนั้นพวกเขาจึงหันไปกินนกแก้วและนกพิราบแทน ถึงแม้ว่าลูกเรือชาวดัตช์ในตอนนั้นจะไม่ได้กินมัน แต่ภายในศตวรรษต่อมานกชนิดนี้ก็ได้หายไป สาเหตุก็เป็นเพราะไข่และลูกนกถูกสัตว์เลี้ยงของมนุษย์อย่างแมว สุนัข ลิง หรือแม้แต่หนูเข้ามารุกรานอย่างไม่ปราณีครับ แถมพวกมันก็ถูกล่าง่ายและเป็นนกที่ไม่กลัวมนุษย์ ในที่สุดเกาะร้างที่เคยเป็นเกาะสวรรค์แห่งนี้ก็ถูกทำลาย หลังจากชาวดัตช์มาตั้งอาณานิคมได้เพียงครึ่งศตวรรษ การพบเห็นนกชนิดนี้ถูกบันทึกไว้ครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันหกร้อยหกสิบสอง ซึ่งก็ไม่มีใครให้ความสนใจมากนักครับ สิ่งที่น่าเศร้าก็คือนกโดโดอาศัยอยู่บนเกาะมอริเชียสมานานนับพันปี พวกมันคือสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดบนเกาะร้างที่ไม่มีทั้งมนุษย์และสัตว์นักล่า มันจึงไม่มีกลไกการป้องกันตัวจากผู้ล่า ไม่เกรงกลัวมนุษย์ และยังเป็นนกที่บินไม่ได้อีกด้วย ตอนที่ชาวโปรตุเกสมาพบเกาะแห่งนี้เป็นพวกแรก พวกเขาตั้งชื่อมันว่าดูโด ซึ่งหมายถึงตัวตลกโง่เง่า หลังจากที่ชาวดัตช์มาถึง พวกเขาก็เรียกมันว่าดูดาที่แปลว่าเฉื่อยชา ทั้งสองคำนี้ได้สะท้อนถึงมุมมองของลูกเรือในยุคนั้น เวลาที่พวกเขาออกล่านกโดโด พวกมันจะวิ่งลนลานราวกับตัวตลก ในขณะที่เวลาเดินก็จะดูเฉื่อยชา โซซัดโซเซ พุงของมันก็จะลากไปกับพื้น ซึ่งทำให้มันวิ่งช้า และถูกล่าอย่างง่ายดายจนสูญพันธุ์ไปอย่างน่าเศร้า